สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์ก็ ติดขึ้นมาแล้วนะค่ำมืดแล้วนะ เอฟ ซี โน่น โน่นติดแล้วแต่อันนี้ยังไม่ติดนะครับ ก็มาทุ่งนาลุงตอนค่ำนะ เอฟ ซี รู้ยุงจะกัดอีกหรือเปล่าวันนี้นะครับ เมื่อกี้ก็มีสายจากทางบ้านโทรมานะบอกว่าพรุ่งนี้รับปริญญาน้องชาย นะครับ แล้วก็เป็นวันรวมญาติด้วยแหละนะญาติญาติทุกคน เขาก็กลับมาหมดนะ เอฟ ซี ญาติญาติทุกคนก็กลับมานะครับ เขาอยู่ที่บ้านกันแล้วล่ะตอนนี้ก็คือญาติญาติอยู่ที่บ้านกันหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ผมคนเดียวที่ยังไม่ได้กลับ แต่ว่าอยู่ใกล้กว่าเพื่อน นะอยู่ใกล้กว่าเพื่อนแต่ยังอ่ายังไม่ได้กลับ ไปรวมญาตินะ เอฟ ซี นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมก็จะกลับไปตั้งแต่ตี ตีไหนไม่รู้แหละเพราะว่าเห็นเขาบอกเขาจะออก เขาจะออกไปนะประมาณหกโมงเจ็ดโมง เขาจะออกไปแต่เช้านะพรุ่งนี้ ผมก็ต้องขับรถออกจากนี่ไปประมาณตีไหนอะตีสองตีสาม นะครับขับรถจากที่นี่ไปนะครับส่วนแดจังกึมก็ไม่ได้ไป แดจังกึมก็อยู่ ถ่ายคลิปที่นี่ใน เอฟ ซี ไปแต่ผมคนเดียวนะถ้าไปกันทั้งสองก็คือมัน YouTube มันก็ จะไม่เดินใน เอฟ ซี เพราะฉะนั้นก็ให้แดจังกึมอยู่ถ่ายคลิปที่นี่ ส่วนผมก็ไปร่วมแสดงยินความยินดีกับน้องชาย รับปริญญานะครับ ก็พรุ่งนี้ก็อาจจะ เอ่อไม่ค่อยได้แต่งหน้าปกเท่าไหร่ใน เอฟ ซี เพราะผมก็จะขับรถซะส่วนใหญ่ นะเดี๋ยวก็รอดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็ได้สอบถาม นะ ว่าขั้นตอนในการแต่งชุดหรือแต่งตัวเนี่ยมันต้องแต่งตัวประมาณไหนถึงจะ สามารถเข้าร่วมรับปริญญาได้ ก็แต่งชุดสุภาพเนาะประเด็นคือผมไม่มีรองเท้า ผ้าใบใน เอฟ ซี ผมไม่มีรองเท้าผ้าใบอีกอย่างผมก็ ไม่รู้จะไปซื้อทันหรือเปล่านะ แต่ก็ เอาเป็นว่าผมก็ใส่รองเท้านี่แหละนะ ก็ใส่รองเท้านี่แหละถ้าเขาให้เข้าก็ได้เข้าถ้าไม่ให้เข้าก็ไม่เป็นไร นะผมก็รออยู่ด้านนอกเอา นะครับ พอดีว่ามันเป็นจังหวะที่ เดือนนี้เราเราค่าใช้จ่ายเราหนักไปหน่อยนะ เอฟ ซี เดือนนี้ค่าใช้จ่ายหนักไปหน่อย เรา เสียค่าอะไรวะทำไมเรา เงินเก็บเอาไว้ประมาณ สองหมื่นไม่พออ๋อผมรู้แล้ว เอ่อ ซื้อโทรศัพท์นี่เองซื้อโทรศัพท์เครื่องที่ผมถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้นะ เอฟ ซี โอ้เข้าใจแล้วผมว่าอยู่ทำไมตังค์ผมไม่พอใช้ เข้าใจแล้ว สาเหตุที่ เงินไม่พอใช้เดือนนี้เป็นเพราะว่าซื้อโทรศัพท์ นะซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ที่ผมถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้นี่แหละนะครับ เออ ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ แล้วก็ ซื้อทองเนาะซื้อทองให้แม่ นะครับ แล้วก็ให้แม่ไปหกหรือว่าเจ็ดพันนี่แหละนะครับ เดือนนี้มันก็เลย หมุนไม่ทันนะ เอฟ ซี ซึ่งปกตินาง เหลือเงินไว้ติดบัญชี สองหมื่น สองหมื่น สองหมื่นนิดๆ สามหมื่นพอใช้นะ แต่เดือนนี้คือไม่พอใช้ นะผม ลืมไปเลยว่าเออเราซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ด้วยนี่หว่า นะครับ ก็เลยได้งัดออมสินใน เอฟ ซี งัดกระปุกออมสินมาใช้ นะครับมันเหลืออยู่ไม่กี่บาทหรอก นะก็เลย ช่วงนี้ก็เลยอยู่ในช่วงที่จะต้องประหยัดไว้ก่อน <laughs> เอ่อพรุ่งนี้ผมก็แจ้งข่าวใน เอฟ ซี ว่าไม่ว่างนะไม่ได้ไม่ไม่ได้มาทุ่งนาลุง พรุ่งนี้ก็อาจจะให้ไดยังกึมเป็นคนถ่ายคลิปเทน ส่วนผมก็จะเดินทางไป ร่วมรับปริญญากับน้อง นะครับร่วมแสดงความยินดี เพราะว่าญาติๆเพิ่งกลับไปหมดแล้วเหลือผมคนเดียวที่ยังไม่ถึงบ้านเลยตอนนี้ ผมเดินทางพรุ่งนี้เช้าเอาออกมาแต่ตีสามตีสี่เอา นะครับ เออออกไปพ่อโทรบอกเมื่อกี้ให้ออกไปตั้งแต่ตอนนี้นะพ่อบอกกลับกลับตั้งแต่คืนนี้ไม่ได้บอกว่า โอ้มันค่ำแล้วละ มันค่ำแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออกไปตั้งแต่ตีสี่ตีห้าแล้วกัน โอ้ไปคนเดียวพรุ่งนี้ นะครับ พรุ่งนี้ค่อยออกไป ไม่เป็นไรเราก็เท่าที่ผมแต่งตัวนี่แหละคือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีชุด พิเศษใน เอฟ ซี คือชุดสำหรับเอาไว้ไป ออกงานออกอะไรเนี่ยจะไม่มีเลย ผมใส่ชุดแบบไหนก็คือแบบนั้นเลย นะครับแบบไหนก็แบบนั้นเลยชุดที่ผมทำงานแบบไหนผมก็มีชุดในนั้นผมไม่มีชุดใหม่ชุดอะไรไม่มีนะ เอฟ ซี นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้จะแต่งตัวยังไง เอาเป็นว่าแต่งชุดปกติเหมือนที่ผมเคยทำ YouTube นี่แหละผมก็ใส่ กางเกงขายาวแขนยาว กางเกง กางเกงขายาวแขนก็อาจเอาไปแบบแขนสั้นด้วยแขนยาวด้วย ไอ้แขนยาวนี่ก็คือชุดที่ใช้ทำงานก่อสร้างใน เอฟ ซี ไม่ใช่ชุดพิเศษอะไรนะ แล้วขายาวนี่ก็เป็นชุดที่ผมเคยใส่มา ทำงานทั่วไปนั่นแหละคือไม่มีชุด เอ่อพิเศษนะครับ มันไม่มีมันหมดเท่านั้นนะผมไม่เคยได้ซื้อเสื้อผ้า สำหรับออกงานนะ เอฟ ซี มันก็เลย เอาเท่าที่มีนั่นแหละ นะครับ ก็รอดูว่าพรุ่งนี้จะยังไง นะครับ พอตอนรับปริญญาของผมผมก็จะแต่งใส่ชุดคลุย นะครับรับปริญญา ของตัวผมเองนะ ทีนี้ก็เป็นคิวของน้องนะ น้องรับปริญญา โอเคทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะมาทุ่งนาลุงก็ดูเงียบเหงามากเลย ไม่มีใครเลย มันเงียบเหลือเกิน มีแต่โอ้กับเมฆอยู่ตรงโน้นนะ เอฟ ซี เพื่อนๆ YouTube ของเราน่าจะยัง ไปไหนไม่รู้นะ เพื่อนก็อยู่แถวๆนี้ละมั้งเนาะ โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับผม